เกิดจากการที่เรามองว่างานหัตถกรรมไทยเนี่ยผู้ที่ทำงานหัตถกรรมไทยอาจจะไม่ได้มีมุมมองเหมือนคนอื่นในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือการหยิบ องค์ความรู้ต่างๆที่มันซ่อนเร้นอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนเนี่ยออกมาเพราะฉะนั้นการทำงาน combination เนี่ยการผสมผสานงานกับนักออกแบบที่จะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาโดยที่เราคิดว่างานที่เกี่ยวกับ จี ไอ ที่เป็น สิ่งที่มันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชนเนี่ยดึงสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเพราะว่าจริงๆณตอนนี้รัฐมนตรีว่าการ ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ว่าภูมิปัญญาหรือลิขสิทธิ์ทางปัญญาของคนที่ทำงานเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสิ่งหนึ่งที่เขาทำแล้วเขาควรจะต้องทำต่อคือจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาเพื่อไม่ให้ใครเอางานสิ่งเหล่านี้ไปจากผืนแผ่นดินไทยได้โครงการนี้เราต้องการยกระดับเราต้องการเพิ่มมูลค่าเราต้องการสร้าง ความเป็นไทยให้คนที่อยู่ในชุมชนเหล่านั้นเขาหวงแหน บรรพบุรุษความคิดของบรรพบุรุษปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้ทำเอาไว้แล้วเขาก็มีความประทับใจแล้วอยากจะส่งต่อมูลค่าเหล่านี้ให้กับทั้งคนไทยและต่างประเทศได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นค่ะ